ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้จะแกงหน่อไม้นะคะ อันนี้ยอดยานางนะคะ แล้วก็มีลูกบวบนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้นะคะหน่อไม้กอเองนะคะ ที่กอที่บ้านเองนะคะไม่แกงมาก ซาใส่เห็ด ค่ะเดี๋ยวก็จะเตรียมเลยเตรียมแกงเลย มีข้าวเบื่อด้วยนะคะ ขึ้นมาก็จะเตรียมก่อน เตรียมแกงหน่อไม้ใส่บวบนะคะ ใช้ใบแมงลัก คือผักอีตู <laughs> ค่ะใบแมงลักใส่ผักอีตู บวบกับบวบต้นตะของตะของเองนะคะ ค่ะบวบกำลังเป็นนะคะบวบบวบบวบ บวบกับต้นตะของเองนะคะ
มายิ้มไปค่อยออกมา ค่อยยิ้มออกมา มีอะไร
ข้าวเบื่อค่ะแช่ข้าวเบื่อแช่ข้าวเบื่อแช่ข้าวเบื่อค่ะ หม้อนี้แช่ข้าวเบื่อ หม้อนี้ใบยะนาง อีกหม้อนี้เป็นบวบ เตรียมไว้เที่ยงนะคะมาเด้อค่ะกินตอนเที่ยงเดียวกันนะคะวันนี้ แกงหน่อไม้ เห็ดมันลงอยู่ไหน ในตู้ แกงหน่อไม้นะคะแกงหน่อไม้ เปลือกค่ะปอกสักหน่อยนะคะเปลือกบวบ กว่ามันจะแก่จัด บอกแล้วมันจะนุ่มเข้ากันกับ กับเห็ดนะคะก็ยานางนะคะ ยานางจะไม่ปั่นนะคะจะหั่นมือ จะคั้นด้วยมือนะคะยานางค่ะ ยานางจะคั้นด้วยมือนะคะ เครื่องปั่นไม่อร่อย บอกบวบกันนะคะ นานเลยไม่ได้แกง จะไปเอาเห็ดหอบเห็ดเพาะตลาด จะมาสายเข้ามาสายแต่สวนยาง นี่มีเห็ดอะไรก็ไม่รู้
เอ่อเงินน้อยๆนะคะ เรามีงานเรามีงานมาเลยอยู่ฟังอ่ะประตูทางเขาฟังไหน อ่า อันว่าไม่ฟังอันสิ่งใจเด้
บอกแล้วจะให้ดูนะคะ
ไม่ฟังสิ่งใจมันประตูมีสองฝั่งเนาะฝั่งกลางฝั่งฝั่งคุณอ่ะเออมันมีซอยตรงกับประตูหน้าวัดไปเรื่อยๆบอกลูกซอยค่ะ
นี่ค่ะปอกแล้วบวบ
งานเลี้ยงมาเอง จ้าก็เสียงสองทางเด้อแข็งแข็งหาแล้ว ค่ะ
ถ้าบ่ปอกเปลือกมันแก่ค่ะ
เออไว้ในแต่แล้วพี่น้อยเด้อเอออยู่หันแหละ จ้าจ้าค่ะ
เตรียมไว้ก่อนนะคะกว่าจะเสร็จ บวบหอมหอมค่ะหอม ไผมาเอาแนวมาเอาน้ำเด้อแนวมันนะ แนวบวบบวบนี่หอม ผู้ใดเฮ็ดเกษตรน่ะบ่ ดกพันนี่ต้องเต้นต้องเต้นเลย นี่ป้าพรก็ไปเอาเขามาปลูกปลูกต้นเดียว เป็น นับบ่ถ้วนในลูกมันนะ ลูกบวบดก นี่ก็บวบเหลี่ยมนะคะอันบวบนี่ดีกว่าบวบเหลี่ยมนะคะกินอร่อยนุ่ม หอมหวาน เนี่ยจะใส่แค่นี้แหละในบวบมา เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็จะเตรียม ยอนางนะคะยอนางนะคะ คั่นแป๊บเดียว แต่เอามาแกงเลย แกงมาอีสานบ้านเฮาเลยค่ะนี่